นี่แหละครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเปิดน้ำลงไป
มึงปล่อยก่อนอยู่นะปล่อยก่อน ความตรงไหน
มันระเบิดพัง
เห็นไหมครับท่านผู้ชม ตอนนี้ น้ำเต็มเลย
นี่นี่ผมต้องไปดูข้างล่างก่อนไหมเนี่ยว่าหยดเปล่า
ไปดูสิเออ
มันหยดอยู่แล้ว
หยดได้ไง ก็ซ่อมไปแล้ว
แต่น้ำมันขังไม่ใช่เหรอ
แล้ว
นี่ครับ ตันแรงมากเลยครับไม่ลงเลย
ก็น้ำมันขังมันจะหยดออกไป ก็เขาทำไปแล้ว
ดูแล้ว
อืม
มันต้องไม่หยดเลย
เดี๋ยวลองเอานี้ปั๊มดูครับท่านผู้ชม มันปั๊มไม่ได้ครับเนี่ย อ๋อปั๊มไม่ได้ครับนี่มันแตกครับท่านผู้ชมปั๊มยางมันแตก นี่ เห็นไหมครับเห็นมือช่างเล็กไหมเนี่ยมันแตก เดี๋ยวเราจะลองเอายางเอาไอ้ปั๊มลมเป่าดู ถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วที่ยังไม่กดติดตามให้ช่างเล็กก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามครับ แล้วก็กดกระดิ่งครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆอีกต่อไปในอนาคตที่ทางทีมทางทีมงานช่างเล็กได้ลงไว้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับทราบ
ปั๊มมันล็อกไว้
ปัญหาต่างๆนานาภายในห้องน้ำนะครับ
ต้องถอดไหนบ้าง
มาครับท่านผู้ชมเรามาบรรเลงเพลงท่อตันกันเลยครับ
ตรงนั้นก็ได้
เอาแค่พวงไม้ด้วย
อุดสองรูนั้นก่อน รูข้างๆกับรูข้างล่าง
เรามาบรรเลงกันเลยครับท่านผู้ชม มาดูกันว่าท่อตันจะอยู่หรือว่าช่างเล็กจะอยู่
พร้อมแล้ว เอาแบบเต็มหรือครึ่ง เอาแบบไหน
ปล่อยมาเต็มที่เลยเดี๋ยวปล่อยทางนี้ เอาครับเดี๋ยวนี้เราจะปล่อยกันแล้ว ลงแล้ว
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 อีกหน่อยเอาอีกหน่อย เดี๋ยวนะ
ลงไหม
ลงแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ดีแล้วกูกลัวไอ้เหี้ยนี่มากกว่างานกูสิบเท่า
เปิดไหม
เปิดไปหมดแล้ว
โล่งแล้ว เป็นการอารมณ์ดันท่อน้ำทิ้งนะครับที่มันตันนะครับท่านผู้ชม
เอาอีกไหม
พอแล้ว ปิด
ลงไม่ให้หมด
ปิดเลย
ลงใช่ปะ
ลงเร็วเลยครับท่านผู้ชม นี่
เออต้องอย่างนี้ดูวะ เจ็ดเท่
แป๊บเดียวแห้งเลยครับท่านผู้ชม เอาเปิดน้ำตรงนี้เปิดก๊อกแรงๆนี่เปิดสุดเลยเออสองก๊อกเลย พอโอเค ลงคล่องมากนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกการรับชมขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ
ว่าโทรศัพท์มาถ่ายรูป
ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่างเล็กซ่อมได้ครับ
ต้องทุกเม็ด
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ถ้าจะถ่ายอันนั้นั
บ
ต้องมาถ่ายวิดีโอสัก